สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมชาวเมษไปซะทุกท่าน ก็ขอออกตัวไว้ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ติดตาติดตามคลิป แล้วก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่นะคะ ขอขอบคุณด้วยใจค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวเมษคะ อขอประชาสัมพันธ์เรื่องหนึ่งค่ะ คนใดที่ผู้ใดนะคะ เพื่อนคนไหนที่เคยเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ นะคะ รบกวนนิดนึงนะคะ รบกวนนิดนึงว่าแอดไลน์เข้ามาใหม่ เพราะว่าไลน์เก่า มัน หายไปแล้วนะคะ ต้องบอกนิดนึง มาดูกันนะคะ ชาวเมษค่ะ ชาวเมษคะสำหรับผู้ที่มีครอบครัวเรามองว่าจริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เรามองว่าความสัมพันธ์ของคุณอะ มองไม่น่าเป็นห่วงแต่เราเห็นว่ามีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเครียดไหมคุณคิดมากคุณคิดเยอะไหมกับไอสถานการณ์รอบด้านเราเนี่ยทำให้เออเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยทำให้ความรู้สึกของคุณทำให้อารมณ์ของคุณนะคะมันแปรปรวนสักนิดนึงมันเหวี่ยงวีนสักนิดนึงระวังจะไปเหวี่ยงวีนกับคนรอบข้างเหวี่ยงวีนกับคนในครอบครัวนะคะที่เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้แค่ให้ระมัดระวังอารมณ์ค่ะนะคะเพราะบอกว่าอารมณ์เนี่ยมันมาจากสาเหตุที่คุณเครียด เครียดเรื่องของภายนอกเครียดเรื่องสถานการณ์รอบด้านนะคะแต่เพราะว่าคุณอยากจะได้อยากจะให้ครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะตรงนี้บอกไว้นิดนึงหรือแม้แต่กระทั่งว่าสำหรับชาวเมษบางท่านค่ะนะคะ ชาวเมษบางท่านที่เป็นครอบครัวกันช่วงนี้นะคะทำอะไรก็แล้วแต่เขาบอกมาว่า จะขอวานพึ่งพาอาศัยหรือจะขอคำปรึกษากับคนข้างๆคุณไม่ค่อยได้เลยจะแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามก็แก้ไขปัญหาคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะคือลักษณะคุณอะเป็นสไตล์ที่ว่าต้องแก้ไขปัญหาคนเดียวหรือแม้แต่กระทั่งว่า ช่วงนี้บทบาทความรับผิดชอบของคุณมันตกมาอยู่ที่คุณคนเดียวอันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกมาว่าคนที่มีครอบครัวคุณจะขอคำชี้แนะขอคำปรึกษาหรือแม้แต่ช่วงนี้ทำไมคนในครอบครัว ไม่ค่อยให้คำปรึกษาที่ดีอันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะของชาวเมษนี่คือสำหรับคนที่มีครอบครัวค่ะนะคะแต่เราก็มองว่าอารมณ์ของคุณแหละคุณอาจจะหงุดหงิดนะคะนะคะหงุดหงิดจากสถานการณ์รอบด้านเราเหตุการณ์รอบด้านเราที่เป็นอยู่นี่แหละ ว่าวิตกกังวลด้วยนะคะเราเชื่อว่าคุณอาจจะวิตกกังวลพอสมควรหรือแม้แต่กระทั่งว่า บางท่าน อาจจะมีเวลา ด้วยสถานการณ์รอบด้านเราเป็นแบบนี้ละทำให้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นแต่พอเวลามีเวลาอยู่ร่วมกันมากยิ่งขึ้นเนี่ย เออมันทำอะไรไม่ได้ไงมันหงุดหงิดไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะสถานการณ์เราเองนี่แหละนะคะตรงนั้น เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นใบแรกก็มีประเด็นจริงๆนะคะพักใจละเหนื่อยใจท้อใจไม่อยากจะดิ้นรนเรื่องราวของความรักละความรักที่มันเปลี่ยนแปลงความรักที่มัน ไม่แน่ไม่นอนความรักที่ใจโลเลนะคะคือรู้สึกว่าคุณไม่เอาละนะคะคุณอยากจะพักใจจริงๆละไหนๆมันก็เปลี่ยนแปลงมาละอะไรแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะความสัมพันธ์ของคุณมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเขาเจ้าชู้สองมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้มันวุ่นวายนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะมันมันขึ้นมาให้เพราะความใจโลเลนะคะเพราะความใจโลเลเพราะความที่เอ่อเขาไม่เคยฟังอะไรคุณนะคะเขาคิดทำอะไรก็เขาคิดถึงแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งเขาไว้นะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณชาวเมษค่ะคุณรู้สึกว่าคุณพักใจละนะคะ พอพักใจละเหนื่อยใจละอยู่แบบนี้ดีกว่าพอใจกับตัวเองละนะคะ พอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ละเริ่มแบบเหมือนกับว่าคุณเริ่มที่จะสงบลงได้บ้างอะนะคะตรงนี้คือไม่ได้ไขว่คว้าอะไรละในเรื่องของความรักละนะคะแต่เรามองว่าชาวเมษคะ ไม่แน่นะคะคนที่มีประเด็นเขาฟ้องมาคุณอาจจะได้พบเจอใครใหม่ก็ได้นะคะตรงนี้ พบเจอใครใหม่ที่ว่าเข้ามาชอบคุณแต่ตัวตนของคุณอะเราเชื่ออยู่อย่างนึงว่าคุณอยู่ได้คุณไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะเพราะคุณให้ค่าให้ให้ค่าในเรื่องของความสุขสบายในชีวิตนะคะชีวิตความเป็นอยู่โอเคตรงนี้โอเคแล้วตรงนี้พอใจแล้วตรงนี้ก็อยู่ได้แล้ว พักเหนื่อยดีกว่าไหมในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนคนนั้นของคุณค่ะนะคะคนคนนั้นของชาวเมษจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ เขามีความลับปกปิดกันกับคุณน่ะที่เขาไปเสน่หาใครก็ได้นะคะมันขึ้นมาให้แบบนี้ที่เขาไปเสน่หาใครเพราะอารมณ์อยากได้ไม่ใช่อารมณ์อยากได้ใครมีของเขาเป็นเพราะอารมณ์ความต้องการของเขาที่เขาอยากจะทำนะคะเขาพอใจที่จะทำนะคะตรงนี้แต่ถ้าจะบอกว่าในเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ การที่มันเป็นอดีตไปละนะคะเขาบอกว่ามันเป็นอดีตไปละมันมองไม่เห็นหนทางที่จะหวนกลับมาละถึงแม้ว่าจะเคยเป็นคู่กันก็ตามทีนะคะเคยรักกันก็ตามทียังไงเนี่ยค่ะมันคืออดีตนะคะมันมีเรื่องของความลับปกปิดกันนะคะทำให้ อืมเรื่องตรงนี้มันเขาเรียกว่าจบนะคะเขาเรียกว่ามันห่างเหินนะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึงเป็นการห่างเหินเพราะมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะแต่ส่วนตัวเขาเอง คือลักษณะลักษณะตรงที่ว่าตอนนี้นะคะถ้าจะบอกว่าเขาเป็นฝ่ายรอคุณไหม อ่าอยากจะได้คุณคืนกลับมาไหม ตัวเขาเองเขาคือลักษณะ นิ่งๆเฉยๆ รอได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าการรอตรงนี้คือไม่ได้เอามาเป็นสาระเป็นที่ตั้งมากนักนะคะคือมันน่าจะห่างเหินกันมาสักพักแค่นั้นเองค่ะนะคะเราก็เลยมั่นใจว่าเขาก็น่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเพื่อความสุขตัวเองนะคะนี่คือเรื่องราวฝั่งเขาค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของชาวเมษค่ะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ คุณหวังอะไรชาวเมษ ภายในใจคุณหวังอะไร โอเคเขาบอกว่าภายในใจของคุณนะคะคุณก็รอว่าสักวันหนึ่งถ้าความหวังมันเป็นไปได้นะคะเขาคนที่เทคุณไปอ่ะจะติดต่อคุณมาบ้างนะคะจะพูดคุยกับคุณมาบ้างหรือลักษณะจะเคลียร์ใจกับคุณมาบ้างแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะหรืออีกในหนึ่งค่ะชาวเมษเขาบอกมาว่าคุณก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะชีวิตของคุณจะหลุดพ้น กับเรื่องที่มันไม่ดีมาหลุดพ้นจากคนที่เคยเทคุณไปนะคะ คือคุณก็อยากจะได้คู่ครองที่ดีคู่ครองที่ลงเอยคู่ครองที่ชัดเจนหรือคุณแค่หวังว่าชีวิตนี้ขอให้ฉันมีความสุข นะคะ มีความสุขหลุดพ้นจากเรื่องราวที่ผ่านมาก็พอละเนี่ยค่ะเขาบอกว่าคุณหวังแบบนี้จริงๆนะคะ คุณหวังอยากได้ความสุขคุณหวังอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่คอยดูแลคุณอะไรประมาณนี้ในวันข้างหน้านะคะแล้วก็อยากจะหลุดพ้นจากเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยหลุดพ้นจากเขาคนนั้นของคุณแล้วค่ะนะคะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่คุณวาดหวังอะไรเอาไว้ในใจนะคะเดี๋ยวมาดูนะชาวเมษ เอ่อรู้สึกว่า เรียกว่าอะไรดีเอ่ย บางทีอ่ะเราเชื่อว่าคุณยังสับสน สับสนกับการ อ่ากับการที่ว่าเอ๊ะเขาจะมีโอกาสหวนกลับมาไหมเขาจะมีโอกาสติดต่อพูดคุยกันกับคุณบ้างไหมเขาจะมีโอกาสส่งข่าวมาให้คุณบ้างไหมนะคะนี่คือใจของคุณสับสนอีกใจหนึ่งคุณก็ยังหวังว่าอยากจะมีความสุขในชีวิตวันข้างหน้าอยากจะหลุดพ้นนะคะเนี่ยค่ะคือสับสนของคุณมาดูนะคะว่า เขาคนนั้นค่ะความในใจของเขาจะสื่ออะไรบ้างนะคะ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างนะที่มันเป็นความลับปกปิดกันอะแล้วเราก็เชื่อว่าน่าจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะแล้วที่สำคัญมันไม่ใช่เป็นเรื่องของมือที่สาม มันเป็นเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการเปย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะฝ่ายชาวเมษอาจจะเป็นฝ่ายเปย์ฝ่ายดูแลเขาฝ่าย support เขาทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยนะคะอันนี้มันก็เกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้ในใจของเขาเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาก็พยายามแล้วนะนะคะก็พยายามทุกอย่างแล้วอะค่ะไม่ให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันล้มนะคะแต่ยิ่งดูแล้วยิ่งนานวันแล้วนะคะมันรู้สึกว่าหนทางเป็นไปได้เนี่ยมันค่อนข้างยากสักนิดนึงนะคะแล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะคะเกิดเหตุการณ์การ อืม ทำอะไร ใช้อารมณ์ไปเลยซะดื้อๆเลยนะคะ ไปซะดื้อๆเลย อยู่เพราะผลประโยชน์หรือเปล่าเอ่ยอยู่เพราะเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมแต่ณวันนี้คือเขาเลือกที่จะเดินเดินออกจากชีวิตของคุณไปแล้วค่ะโดยไม่มีหนทางคิดได้เลยว่ามันจะมีโอกาสย้อนกลับมานะคะตรงนี้นี่ก็คือสิ่งที่ อยู่ในใจของเขานะคะเนี่ยค่ะเขามองไม่เห็นโอกาสที่จะหวนกลับมานะคะถ้าจะให้บอกว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเป็นฝ่ายเขาเราก็มองว่าเป็นฝ่ายเขาเองหรือเปล่าที่ไปมีคนอื่นเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้แล้วฝ่ายคุณกับเขาเนี่ยมันมีเรื่องแค่หนึ่งผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะขึ้นมาให้ตลอดเวลาว่านับจากนี้ไปเขาจะไม่เหนื่อยแบบเดิมเขาจะ ทำเขาอยากจะทำอะไรตามที่เขาต้องการนะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้มค่ะนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับชาวเมษซะทุกท่านนะคะต้องชี้แนะไว้ก่อนหรือแม้แต่กระทั่งว่า <coughs> เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ แนวโน้มของคุณค่ะ ขึ้นมาตอกย้ำหัวใจของคุณเหลือเกินว่าคุณเนี่ยนะคะไม่ได้สนใจแล้วขอพักขอพักเหนื่อยจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของชีวิตคู่นะคะคือคุณไม่ได้ดิ้นรนไม่ได้ไขว่คว้าละเพียงแต่บางครั้งบางคราวเราก็เห็นว่าความคิดเห็นของคุณน่ะภายในตัวคุณบางทีคุณก็สับสนนะคะคุณก็อยากจะได้คู่ครองที่ดีคุณก็อยากจะได้ความรักที่มัน perfect ความรักที่มันลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นครอบครัวจริงๆนะคะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยามเขาเรียกว่าอะไร สร้างความมั่นคงในชีวิตด้วยกันในวันข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ณปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่คุณต้องการตรงนั้นอะอารมณ์ของคุณอะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะโดนกระทำมานะคะอาจจะโดนกระทำมาทำให้คุณหยุดคิดเรื่องตรงนั้นไปแต่เราก็เชื่ออยู่อย่างนึงว่า อย่างน้อยๆนะคะอย่างน้อยๆเลยคุณก็ยังคิดถึงเขา นะคะเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าตรงเนี้ยมันมีการบล็อกกันมันมีการเทกันมันมีการทำอะไรตามเอาแต่ใจตัวเองตามอำเภอใจนะคะ เนี่ยค่ะลึกๆจริงๆคุณก็คิดถึงเขาแต่เพียงแต่ว่าคุณจะดิ้นรนอะไรมากไหมเรามองว่าคุณไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากบางทีบางครั้งมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า คุณก็ขอพักใจรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะเหนื่อยในเรื่องของความรักเหนื่อยในเรื่องของชีวิตคู่นะคะตรงนี้ของชาวเมษ โอเคเหนื่อยจริงๆค่ะนะคะเขาบอกว่าคุณ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ คุณพยายามนะคะเรามองว่าคุณพยายามกำลังพยายามใช้ความคิดตัวเองเนี่ยอืม ให้ให้นิ่งให้ได้นะคะให้นิ่งให้ได้ที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้เพราะคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสายไปนะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอะพร้อมจะไปมีคนอื่นนะคะที่เขาเลือกคุยกับใครก็ได้นะคะอาจจะรู้อยู่แล้วว่านิสัยใจคอเขาเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ถึงยังไงก็ตามนะคะเราก็ยังเห็นว่า เออในใจลึกๆจริงๆนะคะคุณก็ยังแอบแวบมีคิดถึงเขาบ้างเท่านั้นเองค่ะนะคะนี่ก็คือฝั่งชาวเมษแนวโน้มของคุณนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้มฝั่งเขาบ้างจะเป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่าใบนี้ขึ้นมาแทบทุกสำรับเลยทุกสำรับด้วยนะคะเขาบอกมาว่าแนวโน้มฝั่งเขา เขาก็อยู่ได้วันข้างหน้าเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปมีชีวิตของเขาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็มีคนคุณ อืมมีคุณแค่เพียงแค่ว่าอยู่ในใจ ชีวิตของเขามีผู้หญิงสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตนะคะสองคนนี้ นิสัยใจคอแตกต่างกันมากนะคะเขาบอกมาแบบนี้แต่แนวโน้มของเขาอ่ะอืมถ้าจะบอกว่า เขาสนใจอะไรไหม เรามองว่าเขาคิดทำคิดทำอะไรเขาเอาแต่ได้คิดทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองนะคะเขาแค่หาความสุขความสำเร็จในชีวิตเขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมา support ชีวิตเขามารองรับชีวิตเขามี power สำหรับเขาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้ คือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตของตัวเองเออไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนอะไรมากมายในเรื่องราวของความรักนะคะนี่คือฝั่งเขาจริงๆค่ะ ขอดูหน่อยค่ะคืออะไร โอเคนะคะคือเขาอยากจะเผชิญปัญหาละเขาอยากจะสู้ปัญหาละว่า สักวันหนึ่ง ไม่แน่นะเขาอาจจะมีอะไรการการคิดตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เราเชื่อว่าเขาน่าจะเปรียบเทียบนะคะ ในชีวิตของเขาอะเราเห็นว่าเขาน่าจะเปรียบเทียบระหว่างคนสองคนในชีวิตของเขานะคะถ้าถ้าเขาคนนี้เป็นผู้หญิงเขาก็มีอะไรเปรียบเทียบคนสองคนในชีวิตนะคะแต่เรามองว่าใครก็ตามนะคะที่เขาตัดสินใจเขาจะเลือกตัดสินใจในลักษณะที่ว่าหนึ่งต้องมีความสุขสองต้องมีความสบายนะคะสามอาจจะ ปูทางความสำเร็จให้เขาได้อีกอย่างหนึ่งอีกอีกช่องทางหนึ่งอันนี้มีส่วนมากๆเลยนะคะ มาดูบทสรุปชาวเมษค่ะ เรื่องราวตรงนี้มันเป็นเรื่องราวที่คุณจบจริงๆนะคะเป็นบาดแผลในใจลึกๆเลยที่คุณก็ยังไม่มีทางออกให้กับตัวเองว่าทำไมคุณยังต้องคิดถึงเขาทำไมยังต้องมีเขาอยู่ในใจนะคะตรงนี้ เอ่อมันมีอะไรฟ้องว่า คุณน่ะแอบหวังว่าสักวันหนึ่งโอกาสเป็นไปได้จริงๆนะคะอาจจะมีการพบเจอเขานี่คือคุณหวังมากๆเลยนะคะตรงนี้แต่เราเห็นว่าทุกอย่างค่ะนะคะเขาบอกมาว่าทุกอย่าง ทุกอย่างแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่าในใจของชาวเมษอ่ะ คุณพยายามอยู่ได้ณปัจจุบันนะคุณพยายามอยู่ได้คุณพยายามอยู่เป็นคุณพยายามสร้างอาณาเขตของตัวเองพยายามสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะแนวโน้มมันข้างหน้าจริงๆแล้วเนี่ย ว้าวโอเคค่ะเราเชื่อว่าคุณหวังอ่ะหวังว่าเขาจะติดต่อหาคุณจริงๆล่ะนะคะไม่ว่าอนาคตวันข้างหน้ามันจะไกลหรือมันจะนานขนาดไหนคุณก็ยังหวังอยู่ในใจแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยคุณยอมที่จะอยู่คนเดียวคุณยอมที่จะอดทนทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อรอการกลับมาของเขานะคะนี่ก็คือบทสรุปของเขาของคุณค่ะชาวเมษนะคะเดี๋ยวมาดูนะว่า คนโสดบ้างดีกว่านะคะคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง มาดูคนโสดกันค่ะ ผิดหวังเพราะพิษรักมานะคะคนโสดก็บอกคุณผิดหวังเพราะพิษรักมานะคะเศร้าเสียใจผิดหวังเพราะความรักที่มันไม่ซื่อสัตย์โอ้ยตายแล้วสามใบ อืมเจ้าอะไรอีกอ่ะหืม ชาวเมษคนโสดคุณผิดหวังมากๆแล้วเราก็เชื่อว่าตอนนี้คุณก็ยังคงความเสียใจกับการไม่ซื่อสัตย์ในความรักแล้วความรักตรงนี้มันทำให้คุณจบกับอดีตมานะคะจบกับจบมาจริงๆเรามองว่าจบมาจริงๆนะคะ จบเพราะมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีคู่แข่งทางหัวใจนะคะแต่มันเหมือนกับว่า อืมกลับกลายเป็นว่าตัวเองเป็นฝ่ายแพ้ไปอะไรแบบนั้นนะคะ มีคนใหม่ไหมเนี่ย สาดูนะเนี่ยว่าทำไมมันไม่ยอมขึ้นมาให้ขึ้นมาแต่ใบเร็วร้ายก็ขออภัยชาวเมษมากๆจริงๆนะคะชาวเมษเขาบอกว่าทุกวันนี้คุณทำอะไรไม่ได้นะคะคุณได้ทำได้แต่เพียงคิดถึงเขาจริงๆนะคะแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวระหว่างคุณอ่ะมันน่า น่าจะถึงคราวแล้วจริงๆนะคะมันมีเรื่องของหนึ่ง ความสัมพันธ์ที่มันจืดจางน่ะมันยื้อกันมาแล้วนะคะมันไม่มีความเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อได้นะคะแต่ทำไมอารมณ์คนโสดคุณยังไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา อืมคุณยังไม่เปิดมาจนถึงตรงนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะยอมเปิดใจให้กับตัวเองเลยอะ โอเคค่ะเขาบอกมาว่าทุกวันนี้ชาวเมษนะคะคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของชีวิตหน้าที่ความเป็นอยู่นะคะขอให้ฐานะรวยไว้ก่อนอะไรแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ โอ้โหมองไม่เห็นหนทางที่จะเป็นไปได้เลยพักใจแล้วถอดใจแล้วคนโสดชาวเมษจ๋า คุณไม่ยอมคุณไม่ยอมลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองเลยค่ะเนี่ยค่ะเขาบอกมาว่าคุณปลงกับความรักแล้วคุณถอดใจแล้วคุณโดนรักที่มันไม่ไม่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็โดน โดนความรักที่มันแย่ๆนะคะเราบอกได้เลยว่ามันโดนโดนมาแบบแย่ นะคะเนี่ยค่ะเปิดไพ่มาทุกใบนี่ทำไมมันเป็นแบบนี้ อืมโอเคอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเลยนะคะเรายังเชื่อมั่นได้ว่าชาวเมษคุณมีคนใหม่เข้ามานะคะคิดว่ายังไงก็ต้องมีเข้ามานะคะตรงนี้เอ่อมีคนเข้ามาให้คุณเลือกค่ะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในใจของคุณน่ะ เราเห็นว่า ทำไมคุณถอดใจคุณไม่สู้เพื่อตัวเองเลยไม่สู้เพื่อหัวใจของตัวเองเลยว่าคุณยังมีโอกาสมีรักครั้งใหม่ได้คุณยังมีโอกาสมี ความรักที่มันเป็นคู่ครองได้แต่คุณน่ะไม่สู้คุณน่ะมองเห็นว่าคุณน่ะคิดว่าตัวเองอ่ะมองไม่เห็นโอกาสความเป็นไปได้นะตรงนี้นะคะ มาดูนะคะ ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองค่ะนะคะความรักคือสิ่งสวยงามมีคนคอยให้กำลังใจก็ยังดีกว่าคุณปรงกับความรักนะยังดีกว่าคุณถอดใจกับเรื่องราวของความรักนะคะ อะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับกำลังใจของตัวเองคนเดียวอะไรก็ตามถ้าคุณไม่ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองนะคะมันก็ย่อมไม่เป็นผลแน่ๆเพราะว่ามันอยู่ในห้วงเวลาที่คุณกำลังรักษาหัวใจตัวเองจริงๆนะคะคุณขอพักใจ คุณอาจจะยังตัดใครไม่ได้คุณพยายามทำชีวิตของตัวเองคุณอาจจะเคยเป็นคู่ครองของใครสักคนหนึ่งคุณอาจจะเคยมีครอบครัวจริงๆมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้เขาบอกมาว่าคุณขอพักใจก่อนนะคะและอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่คุณยังตัดเขาไม่ได้ด้วยแหละนะคะความรักตรงนั้นน่ะ โอ้โอเคนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะที่เข้ามาในชีวิตของคุณไม่ใช่อาจจะมีอย่างน้อยๆเราเห็นว่ายังไงก็ต้องมีเข้ามาเพียงแต่ว่าชาวเมษอ่ะ คุณเราเชื่อว่าคุณพักใจคุณปิดกั้นหัวใจนะคะเพราะว่าคุณเจอความรักที่มันแย่มานะคะสิบใบเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ยมีแต่ ไม่โอเคเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งกำลังใจคุณหดหายอ่ะคุณไม่สู้เพื่อตัวเองนะคะคุณพยายามก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินนะคะโดยที่ไม่สนใจว่าใครจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาคุณบอกว่าคุณก็อยู่คนเดียวได้คุณบอกว่าคุณก็มีมีความ perfect ในตัวเองอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่จะสามารถทำอะไรด้วยแล้วทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าการเงินการงานคุณก็มีพร้อมอยู่แล้วอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องเปิดใจกับรักครั้งใหม่นะคะแต่เราบอกว่ารักครั้งใหม่มีเข้ามานะคะมาเติมเต็มทำให้คุณหลุดพ้นก็ได้กับเรื่องราวร้ายๆแย่ๆในอดีตที่ผ่านมาอยู่ที่ว่าคุณต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะเท่านั้นเองค่ะไม่มี ถ้าคุณไม่ให้กำลังใจตัวเองสักอย่างสักคนแล้วเนี่ย โอกาสคนอื่นนะคะ เขาก็เข้ามาไม่ได้หรอกจริงๆถ้าคุณไม่ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองนะ โอเคนะคะนี่คือเรื่องราวความรักของชาวเมษค่ะนะคะชาวเมษก็ขออวยพรนะคะ ขออวยพรให้ชาวเมษทุกท่านนะคะ พบเจอแต่ความสุขพบเจอแต่ความดีนะคะพบเจอแต่เรื่องราวที่น่ายินดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้แล้วอะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพร่างกายนะคะไม่สำคัญเท่ากำลังใจนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านเลยค่ะนะคะมีความสุขทุกๆคนนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ